ใครใช้ Mercedes-Benz W สองศูนย์เจ็ด อยู่ แล้วรู้สึกเบรกลื่นเบรกถลายเบรกไม่ค่อยอยู่ อยากจะเปลี่ยนเบรกมาดูคลิปนี้นะครับ อ่านี่ครับ หลักๆอยู่ทางโซนภาคใต้สงขลาดูป้ายทะเบียนนะครับ ใช้เดินทางบ่อยปัญหาที่พบก็คือเบรกไม่ค่อยอยู่ เบรกเดิม เบรกด้านหน้าสอง pot อันเนี้ยอันเนี้ยคือเบรกเดิม เบรกเดิมที่เป็น pot เดียวฝั่งนี้แล้วหนีบเข้ามา เปลี่ยนมาเป็นเบรก AMG เลยนี่เดี๋ยวให้ดูปั๊มหก pot ของแท้หก pot ของถอดสภาพใหม่ ตัวนี้เป็นตัว อี หกสาม ใหม่กิ๊บเลยครับอ่ะมาดูด้านนี้หน่อยอ่ะของแท้นะครับ นี่โลโก้ Brembo part number นี่ครับวันที่ผลิตนะฮะอ่ะดูด้านนี้ นี่ครับของแท้ดูยังไง สอนดูหลายอย่าง หลาย ๆ องค์ประกอบนะครับ นี่ สภาพใหม่ สภาพใหม่จริงๆนะฮะเราเคลมว่าใหม่เพราะว่าและกล้ารับประกันตลอดอายุการใช้งาน มือสองที่อื่นนะครับ ไม่กล้ารับประกันตลอดอายุการใช้งาน ซีลยางสูบไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ของแท้ใหม่หมดนะครับ แล้วตัวชุดเนี่ยได้เป็นผ้าเบรกเซรามิกด้วยไร้ฝุ่นนุ่มเท้านะครับปั๊มหลังก็เป็นสี่ pot หกสาม หลายๆ คนส่วนใหญ่จะโดนสับขาหลอกนะครับปั๊มหน้าเป็นตัวรุ่นหนึ่งปั๊มหลังเป็นรุ่นหนึ่งนะครับปั๊มหน้าและปั๊มหลังจะต้องเป็นทรงเดียวกันนะครับ ไม่ใช่อ่าตัดหัวรถญี่ปุ่นมาแล้วมาสลับกันขายนี่ปั๊มหลังจะต้องเป็นทรงเดียวปั๊มหน้าคือตรงนี้จะโค้งๆมนๆแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นตัว อี หกสาม ถ้าเป็นตัว C ตรงนี้มันจะตัดตัดเฉียงแบบนี้ อันนี้คือมนลงนะครับ จะทรงเดียวกับปั๊มหน้าเนี่ยฮะแล้วดูสภาพของเขาเห็นไหมครับ สภาพใหม่มือหนึ่งเลยนะครับ นี่ AMG แล้วก็ Brembo ตรงนี้นะครับ นี่ ของถอดนะครับ มีน้ำมันอยู่นะครับ ดูข้างหลังนี้ ดูลายนะครับ ลายขีดๆนะครับ ถ้าเรียบเลยก็ของก๊อปแล้วตัวนี้ขาตัวนี้เนี่ย เป็นขาสำหรับจานสามหกศูนย์เป็นขาแท้ผ้าเบรกเซรามิกด้วยนะครับ จัดชุดเต็มผ้าเบรกเซรามิก ซึ่งเรื่องขามันสำคัญยังไง นี่ขาตรงรุ่นนะครับ มันก็จะมาใส่ตรงนี้ นี่ นี่ครับ นี่ฮะ คอหมาสองรูเนี่ย นี่ฮะ ก็ใส่เข้าของเดิมได้เลยนะครับ ไม่ต้องดัดแปลง ส่วนจานนี่ครับ ใส่เรียบร้อยแล้ว จานหลังเดี๋ยวขอดูจานหน่อย จานของเราเนี่ยเป็นจานนี่ให้ดูนะครับ จาน high carbon วี หก ทนความร้อนได้สูงแบบรถในสนามแข่งเลย นี่จานคู่หน้า อันนี้คู่หลัง ตัว hub กลางนะครับ ของ I-HUB อลูมิเนียม เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า หมุด H-Type floating disc ระบายความร้อนสู่จานนี่ครับ มีช่องระบายความร้อน จานหน้าก็เป็น เห็นไหมครับ ติดเบรกนะครับ ต้องจัดแบบนี้จัดเป็นจาน high carbon เป็นจานขยาย สอง ชิ้นน้ำหนักเบา super lightweight ไม่ใช่จานชิ้นเดียวจาน Benz นะ แล้วก็มีสายถักเป็นกู๊ดลิกให้ด้วย คู่หน้าหลังอันนี้ชุดเต็มนะครับ เห็นไหมต้องจัดแบบนี้ผ้าเบรกเซรามิก จาน high carbon สายถักกู๊ดลิก ปั๊มของแท้ โอเค เดี๋ยวไปดูงานติดตั้งของ W สองศูนย์เจ็ด คันนี้กันครับ